คือณตอนนี้ถ้าจะพูดเนี่ยนะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่านี่คือคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว
อืม
แต่งงานกับผัวฝรั่งจ้ะ
อุ้ย
ค่ะ
สามีฝรั่ง
สามีก็พ่อ
ซึ่งไปเจอกันยังไงฮะ
เจอกันที่นี่ค่ะเจอกันที่เมืองไทย
เจอกันที่ประเทศไทยไม่ได้ไปเจอกันตอนเรียนด้วย
ไม่ได้เจอกันตอนเรียนค่ะ เรียนจบแล้วจบโทปุ๊บกลับมาทำงานที่นี่ก็เลยได้เจอคุณสามีค่ะ
ซึ่งเห็นบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนชอบสายฝอเลย
สายฝอ
ไม่ชอบค่ะ
สักนิด
หนูชอบผู้ชาย ตี๋ขาวหล่อค่ะ
แล้วทำไม
โอ้ยมีทางนี้ด้วยหรอ
นี่
ขอบคุณที่ผายมือมาหาพี่
แต่ไม่ได้
แล้วสุดท้ายทำไมเราถึงแบบว่าผิดสเปคไปขนาดนั้นนะ
เขาก็เป็นเพื่อนของเพื่อนเราแล้วเขาเข้ามาจีบใช่ไหมคะ เขาคอยดูแล take care เราอย่างดี แล้วก็ใช้เวลาเข้ามาแบบเป็นเพื่อนก่อน แล้วเราก็ค่อยๆดูไปอย่างเงี้ยพอดูดูไปดูดูมา แพ้ความดี
อืม
แพ้ความดีปุ๊บถึงเริ่มเห็นความหล่อ
อ้าวจริงพอดีปุ๊บเราจะรู้สึกเห็นเขาดูดีไปเอง
เราจะค่อยเห็น
ใช่
แล้วเขารู้ไหมว่าเราเป็นแบบเราเป็นเด็บบี้อ่ะเราเป็นเด็บบี้บาซูอ่ะ
รู้ไหมว่าเราเคยเราคือแบบ you เมื่อก่อนน่ะ I เคยโถเอ้ยนะ you เขารู้ไหม
ตอนแรกเขาไม่ทราบเลยค่ะ แต่ว่าพอได้มาคบกันแล้วเขาก็ทราบค่ะ เพราะเราก็เล่าให้เขาฟังอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็เล่าให้เขาฟัง
แล้วตอนที่เขาเห็นเราแบบครั้งแรกที่เราแบบโอ้โหตีลังกาเกี่ยวขากระโดดปุ๊บปั๊บเขารู้สึกไงบ้างว่า
เขาต้องได้เห็นได้ดูแน่เลย
ว้าว
Oh my God is that you อย่างเงี้ย
ก็คงตกใจอะค่ะแบบว่า ไม่ได้คิดว่าเราจะ
จะยิมนาสติกลีลาใหม่
แบบ จะยิมนาสติกลีลาใหม่เบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้แบบขอแต่งงานเลย
โอ้
ไม่เห็นว่ายิมนาสติกได้ขนาดนี้แสดงว่า
ย นี่ก็เขารู้แล้วไงว่าเราหมุนได้360องศา
ไม่งั้นเนี่ยไม่ได้แต่งนะ
เอาแล้วไปหาคอร์สเรียนยิมนาสติกเลยเรา
เอาละล่ะเอาละล่ะเขาจะได้ขอแล้วแฟนสามีนี่ห่างกันกี่ปีนะคะ
อ่ะ
2 ปีค่ะเขาแก่กว่า
อ๋อนิดเดียวเอง
ซึ่งตอนนี้มีเขาเรียกว่าโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนอายุ
1 คน3 ขวบค่ะ
3 ขวบ
นั่นก็คือน้องเลีย
น้องเลีย
ลีอา
3 ขวบแล้วแต่ยังไม่ปิดอู่นะจ๊ะ ถามแทนไว้เลย
คือสามีอยากมีใช่ไหมคะ
คุณสามีอยากมีค่ะอันนี้ก็บอกว่าเธอถ้าเธออยากมีก็ท้องเองไหม
แปลว่าเราไม่อยากหรอจริง
จริงๆแล้วเดฟก็อยากนะคะแต่ก็รู้สึกว่าเราก็อายุไม่น้อยแล้วนะคะ
ถามไปไหมเท่าไหร่อ่ะ
พอ 38ค่ะ
อุ้ย 38ก็ยังโอเคอยู่
โอ้โห
ก็ได้ก็ยังได้อยู่เยอะยิ่งสมัยนี้นะคะ
จริงๆ
ใช่ค่ะ
สมัยนี้เขาบอกว่า
ไปได้อีกเยอะ
38คือ new 28ใช่ไหม38 is the new 28
ใช่
คลอดไปหนึ่งคนแล้วคุณแม่ไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะ
ใช่
ทำยังไงอ่ะทำไมมันถึงกลับมาเป็นแบบนี้พี่จะได้ไปบอกเมียพี่บ้าง
เนาะ ทำไมรักษาหุ่นได้ขนาดนี้
พี่อ่านแบบเพราะว่าแฟนพี่อ่านตอนนี้ไม่
พี่จ๋าก็หุ่นดี
ไม่หรอกแม่แซวเล่นแซวเล่น
สำหรับเดฟนะคะก็จะเน้นเรื่องออกกำลังกาย เพราะว่าหลังจากคลอดเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่ได้ออกเลยเราก็แอบแบบรู้สึกว่าถึงเราจะไม่ได้อ้วนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ฟิตไม่ firm พอลูกเริ่มโตขึ้นมาปุ๊บคราวนี้เราก็จัดหนักเลย
อ่า โอ
คือค้วามมีวินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็จะออกกำลังกายประมาณอาทิตย์ละ3 ถึง 4 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ก็คือเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
เข้ายิมแล้วก็เริ่มกลับมาเต้น
ค่ะแล้วมี
ก็ให้ดูจากรูปนะคะ
ใช่ใช่ดูสิ
ไม่น่านะคะที่สามีจะไม่ขอมีอีกคนนะคะ
เออ
โอ้โหนี่คือเดี๋ยวนะนี่คือรูปล่าสุดเหรอ
ดีมาก
ล่าสุดค่ะ
นี่คือ 38เหรอ แม่เจ้าอ่ะ
ไม่แต่ว่าเอกลักษณ์ของพี่เดบบี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือเอวแบบเอวเล็กมากเนาะเพราะว่าเขาจะใส่แบบเสื้อ
OMG ใช่ใช่
crop เสื้อ crop สมัยก่อนคือ
ใช่
ฮิตตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ฮิตมาก
ค่ะ
เนาะแล้วก็เป็นแบบสายไขว้
มันคืออะไรเดี๋ยวก่อนมันคือ
ใช่พันพุง
เสื้อครอปคือเสื้อสั้นนะคะ
มันเป็นเสื้อแบบสั้นๆที่พี่เดบบี้ใส่อะชุดหลีอะ
ชุลี
ชุดชมพูแล้วแบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วแบบไขว้อะ
มีพันพุง
ที่ต้มยำอมรินทร์